ปลาสดด้วย มีปลาสดมาก แซนดี้ เอาไปทำอะไรถั่วฝักยาว โอ้มุมนี้ก็จะเป็นมุมของ fresh ของสด อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นพวกปลากระป๋องเครื่องกระป๋องอุ้ยมีหมดเยอะหมดเลยทุกคน แต่เราชอบกินนี้เดี๋ยวเราจะไปกินนี่นะฮะ เนี่ย มันเป็น หมูหยอง หมูหยองเราจะเอาไปชิมดูหนึ่งอันไปกินข้าวตอนเช้าเนี่ยได้แล้ว วันนี้เราได้หมูหยองมาด้วยเห็นไหมครับนี่ ที่จริงมันมีกล่องใหญ่ด้วยนะ แต่เราไม่เอาเราใช้กล่องเล็ก หน่อไม้ดองมีครบหมดเลย นี่ก็มุมนี้เป็นเครื่องกระป๋อง เครื่องต่างๆนานานี่ผักสด เธอได้ผักสดอะไรบ้างนะ
ได้เยอะนี่ไง ถั่วฝักยาว
เหรออุ้ยถั่วฝักยาว
ฟักเขียว
ถั่วฝักยาวสวยมากเลย เนี่ยสวยมากเลยถั่วฝักยาวอ่ะ
ฟักทอง
มีดอกกระหล่ำด้วย
ฟัก เขียวเรียกฟักทอง
That's good แล้วก็
ฟักกินฟักทอง ฟักอยู่
<laughs> พริกก็สวย
เธอเอาอันนั้นไปทำให้ฉันกินหน่อยนะ เนี่ยผัดใส่หมูอร่อยเนี่ยกะเพรา
ข้าวโพดเนี่ยเธอ3 บาท จะทำอะไรนะซุปหน่อไม้เหรอ
ซุปหน่อไม้แล้วก็จะผัด แล้วก็จะตำถั่ว วันหลัง
ผัดมะระใส่ไข่
จะทำให้กิน ทำแกงมะระด้วย อีกสักแผงเหรอ
อันนี้ก็เป็นเครื่องอุ้ย
โอ๊ยพริก
เครื่องกระป๋อง
ไม่มีพริกซุปเป็นอาราบิฟูเลย เดี๋ยวไปใส่ในหม้อซุป
เครื่องกระป๋องแล้วทำนี้ไหม
I'm not joking, you translate
นี่ยี่ห้ออร่อยดี เห็นไหม อร่อยดีนี่ส่งมาจากไทยแน่เลย Asian Base อะไรพวกเนี้ย อาหารกระป๋องเยอะแยะ มุมนี้เป็นพวก เครื่องปรุง จะเป็นมาม่า เป็นมาม่าข้าวสารมีหมดทุกอย่างเลยครับทุกคน มีหมดทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะฮะลำไยกระป๋องกระป๋อง อยู่อเมริกา ไม่ต้องกลัว อันนี้ก็เป็นพวกกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย อืม อืม หูทุเรียน ทุเรียนทุเรียน จะมากินทุเรียนนะ อันนี้เป็นทุเรียนแบบ อันนี้เป็นทุเรียนจากมาเลเซีย เราจะเอาลองไปกินดู ได้แล้วทุกคนเราจะลองกินทุเรียนมาเลเซียดู ว่าจะอร่อยไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกปลาแช่แข็ง มุมนี้ ปูอัดอะไรเยอะแยะหมดเลย ลูกชิ้น โอ้ อาหารทะเลหอยหวานหาอะไร เอากระดูกหมูจะไปแกงใส่แกงหน่อไม้ใช่ไหม
แกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่ขนุน
เออแกงใส่ขนุน มุมนี้ก็จะเป็นขนมเนี่ยขบเคี้ยว
This river I bring for tomorrow.
มาจากญี่ปุ่นบ้าง
การทำลาบเหนือให้กินหน่อยดิเนี่ย
โอเค
ฉันซื้อตับ ไป let's go.
มาจากญี่ปุ่น
ไปเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งไม่ทัน
ไปช้อปปิ้งไหนอีก
เอาไปว่าจะซื้อกระเป๋า
อ๋อกระเป๋าแค่อันเดียวเอง
นั่นแหละเดี๋ยวมันปิดก่อน
มันปิด4 ทุ่มนู่น
อ๋อเหรออุ้ยโปเต้
มันปิด4 ทุ่มนู่นไม่ต้องกลัว
Thank you so much.
25 25.99
ไปเช็ค
99 25 เหรียญฉันไม่เอาละ
เอาคือกันอันไหนเอา
Nine and two of these. That's it. Nothing. Yeah. Right here.
เดี๋ยวหาดูไอยาสีฟันแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วครับทุกคนได้มาเป็นผักสดก็จะเป็นพวกกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็ผัก spinach เราเอาไปผัดใส่ไข่พรุ่งนี้ เพราะว่าน้องเขาก็มีอะไรให้กิน อะไรนะ ขนุน จะไปตามขนุนให้น้องเขากินนะฮะมาช้อปปิ้งที่ MD คือร้านเอเชียมันจะมีเยอะอยู่นะ มีหลายร้านอยู่ที่เซนต์พีซก็จะมีดององดองเอร้านลาว ร้าน MD เหมือนกันมีเยอะมากเลยเซนต์พีซแต่นี่แทมป้ามันก็มี MD หลายสาขาอยู่ นี่เรามากิน hot pot ตรงเมื่อกี้เราก็เลยเข้ามาซื้อช้อปปิ้งนิดหน่อย ได้นี่มา